สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้พามาชมบริเวณบ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ แฟนก็ได้ตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าบริเวณบ้านนะคะ ก็จะพาชมนะคะ รอบๆนะคะ บริเวณบ้านนะคะ ซึ่งเราปลูกต้นไม้หลายต้นอยู่นะคะ ก็มีต้นตะคร้ออันนี้ต้นตะคร้อเราไม่ได้ปลูกเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นะคะ อันนี้ก็เป็นมะม่วงนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะ ซึ่ง มันก็หมดไปแล้วนะคะ ผลมันเราก็ รับประทานหมดแล้วนะคะ มันหมดรอบของมันนะคะ เรากินปีหน้านะคะ ซึ่ง ต้นมะม่วงสีทองนี่นะเรา มะม่วงดอกไม้สีทองเรามีอยู่ประมาณสี่ต้นนะคะ ต้นนี้เราก็ สั่งมาจากเน็ตนะคะ ไม่คิดว่ามันจะเจริญเติบโตให้เราได้รับประทานนะคะ ต้นไม่สูงนะคะ ต้นเล็กๆ แต่ว่า ซื้อมาสี่ต้นแต่ว่าต้นสูงไม่เท่ากันนะคะ ปลูก เวลาเดียวกันต้นพอกันนะคะ ต้นเล็กๆอ่ะแต่พอเติบโตมานะคะ ก็สูงไม่เท่ากันนะคะ แล้วผลที่ได้รับก็ไม่เท่ากัน ต้นใหญ่ก็จะได้ผลผลิตเยอะ ต้นเล็กก็จะลูกไม่ดกนะคะ ลูกไม่ดกนะคะ นี่บริเวณบ้านเราก็จะมีพื้นที่ประมาณนี้นะคะ พื้นที่ไว้ได้ปลูก ไม้ผล นะ ไว้รับประทานนะคะ อันนี้ก็จะมี มะมะนาวนะคะ ซึ่งเราได้แยกนะคะ ตอน ตอนจากต้น ใหญ่ข้างบ้านนะคะ แยกมาก็มีต้นมะยม อันนี้นะคะ มีต้นมะยม ดกมากนะคะ เวลามันออกลูกมานะคะ ออกผลมามะยมดกมาก อันนี้ก็มะนาวนะคะ มะนาวเราแยกมาตอนได้อีกสองต้นนะคะ ต้นนี้กับต้นนี้นะคะ มีสองต้นนะคะ ก็ลูกดกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้นยังไม่สูงยังไม่ใหญ่ ก็ประมาณนี้ได้กิน นะคะมะนาวเนี่ยได้กินตลอดปีเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นลูกที่ นี่ก็มีมะม่วงแอปเปิลนะคะ จะปลูกอยู่หน้าบ้านนะอันนี้ม่วงมะม่วง แอปเปิลปีนี้เราไม่ได้รับประทานนะคะ มันร่วงตกหมดเลย นะคะ แล้วก็มี น้องๆนักศึกษาก็มาเก็บไปรับประทานนะคะ ก็บริเวณบ้านอันนี้คือตัด ปกติแล้วคนที่เขาเลี้ยงวัวนะคะ น้องชายหรือว่าชาวบ้านที่เลี้ยงวัวเขาจะมาตัดหญ้าให้นะคะ แต่วันนี้ลงมือเอง อันนี้อินทผลัมนะคะ เราเพาะเองนะต้นอินทผลัม เราเพาะเอง เรากินกินเสร็จแล้วเอาเมล็ดมาเพาะนะ เพาะเสร็จแล้วเราก็ เอา มาปลูกนะคะ ในพื้นที่ อันนี้ต้นตะไคร้นะคะ ตะไคร้เราเก็บ อันนี้ก็ข่านะคะ ซึ่งเป็นพืชสวนครัวที่เราเอาไว้ ปรุงอาหาร เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อนะคะ บางทีเล็กๆน้อยๆเราก็เก็บข้างบ้านเราได้นะคะ นี่ต้นตะไคร้ตะไคร้จะได้กินตลอดปีนะคะ เอากินทุกปีนะคะ กินทุกปี เป็นต้นที่ใหญ่นะคะ ต้นที่ใหญ่อยู่ข้างบ้านเรานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็นี่มาดูใกล้ๆนะคะมีต้นขนุนด้วยนะคะต้นขนุน ต้นขนุนแล้วก็แต่ก่อนเราปลูกกล้วยเต็มนี้เลยนะคะแต่ก็กล้วยก็มันก็เป็นโรคนะคะตายหมดนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกกล้วยนะคะแต่ก่อนเราก็จะเลี้ยงวัวปลูกหญ้าเนเปียบริเวณนี้แหละ แต่โครงการของเลี้ยงวัวก็ยุบลงนะคะเอาวัวไปให้น้องชายเลี้ยงแล้วก็ไม่มีเวลาในการดูแลนะคะเราก็เลยปล่อยเป็นที่ว่างแล้วก็ ปลูกนะปลูกพืช ไม้ผลนะคะที่เราอยาก รับประทานนะคะก็ขอบคุณมากนะคะที่มารับชมนะคะ